โค้ชอ๊อตตัดสินใจแล้วหลังวอลเลย์บอลหญิงไทยจบอันดับ 17 ศึก VNL 2025 ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังเสร็จสิ้นภารกิจศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 VNL 2025 สัปดาห์ที่ 3 ที่สหรัฐอเมริกาโดยทัพตบลูกยางสาวไทยสู้ยิบตานัดสุดท้ายของการแข่งขันจนสามารถอยู่ต่อในรายการ VNL ปีหน้าได้สำเร็จซึ่งล่าสุดทั้งนักกีฬาทีมงานและสตาฟโค้ชได้เดินทางกลับถึงบ้านเกิดเรียบร้อยแล้วล่าสุดโค้ชอ๊อต กิติพงษ์รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้ให้สัมภาษณ์ตัดสินใจแล้วว่าจะให้นักกีฬาพักผ่อน 5 วันก่อนจะกลับเข้าแคมป์อีกครั้งในวันจันทร์เพื่อเตรียมเดินหน้าเริ่มฝึกซ้อมสำหรับรายการต่อไปทั้งซีบีลีกและชิงแชมป์โลกในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้โดยโค้ชอ๊อตกล่าวว่าในส่วนเวลาตรงนี้เราให้นักกีฬาพักก่อน 5 วันต้องฟื้นฟูร่างกายและจิตใจและวันจันทร์ก็จะเริ่มซ้อมเริ่มเข้าระบบของเราต่อก็เชื่อว่านักกีฬาทุกคนก็ยังมีขวัญและกำลังใจที่จะเตรียมตัวสำหรับภารกิจใหญ่ของเราต่อไปสุดท้ายต้องขออภัยทางแฟนๆกีฬาทุกท่านที่ยังไม่สามารถที่จะทำเข้าเป้าหมายในสิ่งที่เราตั้งเอาไว้ได้ภาพรวมของผลการแข่งขันไม่ค่อยดีตามเป้าหมายที่เราวางเอาไว้เพราะเราวางเป้าหมายไว้ว่าเราอยากชนะมากกว่านี้แต่ทำไม่ได้ก็มีปัจจัยหลายประการต้องขอบคุณแฟนๆกีฬาที่แสดงความคิดเห็นในการเสนอแนะอย่างสร้างสรรค์ที่จะช่วยพัฒนาทีมของเราขอบคุณทุกกำลังใจจากแฟนๆกีฬาทุกท่านที่ให้พวกเราเสมอมาและยืนเคียงข้างพวกเราในยามที่พวกเรายากลำบากทำให้พวกเราซาบซึ้งและรับทราบถึงมิตรแท้ที่ยืนเคียงข้างเราไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์อย่างไรเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดในนามของทีมชาติไทยพยายามพัฒนาทีมของเราให้อยู่ในระดับ World Class ในสิ่งที่เราควรจะเป็นเพื่อสร้างความสุขให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยและแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกทุกคนขอบคุณครับ